บรรยากาศตอนเช้าก็ เนาะ ถนนหนทางเปิ่นมาใจตรงใจน้ากัน หลายเนาะ นี่ถนนเส้นหลัก ที่นักท่องเที่ยวจะมาเอี่ยวนะ นี่ ตรงตรงน้าหัน น้าเอาน้าเข้านา บรรยากาศ อ้อ ยังคือ ยังเหมาะ ยังหลายอะล่ะ ตรงน้าล่ะ ต่างๆนานาล่ะ ตรง นะ พุ่นน่ะหน้านา เข้าออก งวงออกหยังปั๊บก็จะไทยพอแหม <coughs> เนาะ เอา รถวิ่งผ่าน ลืมบ่ดีลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเยี่ยมเด้อ จ่องทนชัยพาลุย แต่นักๆหลายๆ รอ อย่างคือ ปีใหญ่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 พอปีใหญ่คือ โอ้ โอ้อีกันเด้อ